รอกินแอปเปิลชอบจริงๆอ่ะ <laughs> แม่เลาะเปลือกของให้ ขอบคุณครับ ครับก่อนครับก่อนโอ้ยหัวทิ่มอยู่เอาขึ้นไปขึ้นไปวนบน <laughs> นั่งลงนั่งลงครับอ่ะรอก่อนรอก่อนสิรอก่อนสิรอไม่แม่รอก่อนรอ โกโก้รอเดี๋ยวมันจะร่วงดินสกปรกรอรออ่ะแม่ให้จับให้กินได้ขอบคุณครับ <laughs> ไหน เว้ยทำไมใครงั้นลุกร่วงเต็มเลย นั่งลงนั่งลงนั่งลงดีๆครับ อ่ะครับผมครับรอรอเอาไม่เสร็จรอ รอแล้วรอก่อนนะโอ้ยลุงลุงลุง รอโกโก้รอ เออ <laughs> ก็กินอ่ะ กิน รอกินแอปเปิลกับแม่ทุกวัน พอดีแถวนี้มันมีโลตัสเอ็กเพรส ใกล้ๆแม่ก็แวะซื้อ ก็ล่ามันกรอบ น้องชอบกินเอาเมื่อกี้แม่เลาะเปลือกให้แมว กินที่มีเปลือก กินอาหารไปแล้วครับ เรากินขนม แอปเปิ้ลไม่เอาลูก ลูกนี้ไม่หวานเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็กินอ่ะเห็นมีกับแม่เอากินเร็วจะมาแย่งแม่กินอ่ะกินได้เร็วเดี๋ยวจะได้ไปอึแล้วเร็ว แล้วลูก เคี้ยวใหญ่ เคี้ยวใหญ่กำแกมกำแกม